ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ตามคำเรียกร้องของ FC วันนี้มาให้กำลังใจเกรียงไกรอีสานศิลป์ณโฟล์คพระนครขอนแก่น
ไหมคะ
แม่นแล้ว
แต่ว่าอีกสักประมาณ
รอสักพัก
1 ชั่วโมง
ค่ะ อันนี้แนะนำตัวก็ได้ค่ะซื้อจะได้ก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องเชอรี่ปิยพรค่ะ
น้องเชื่อรีปิยพรเป็นจะได้มาจะได้จะไม่ยืนอยู่นี่ค่ะ
ขับรถมา
ขับรถมา
บาเป็นยางมานั่งกัน
ค่ะก็ฝากพี่น้องฝากแฟนๆไว้น้ำละกันเด้อค่ะวันนี้เชอรี่ก็ดีใจหลายๆนะคะที่ได้มา บอกความสุขนะคะฝากเชอรี่ปิยพรอีกสักคนหนึ่งละกันนะคะ
เมนค่ะ
อ่ะสุดๆให้ได้ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ลงไปได้ยังคะ
จะไปพักผ่อน เดี๋ยวจะขึ้นมาใหม่ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ เป็นยังไงมานั่งเงียบมิดซีรีอยู่แถวโตนี่ค่ะ
ตั้งแต่เพลงแรกแล้วท่านได้ลุกอยู่
เออนะ กระเทยชุมแพขอคารวะกระเทยพื้นที่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีบรรดาผัวผัวค่ะ
เอา
ไม่ไง
คือมาบางหัวมองแรกเนี่ยคือได้ผัวไว้เถอะยาย
อ้าวกูว่าเป็นคน
เอาเจ้ามาเป็นคนจะเป็นหยังตะละ
กูเป็นขี้ขั้นคากอยากได้ใส่กระทั่งเอาทางเอา อ้าวแต่ว่าเปลี่ยนใจพี่มือกอง เป็นอย่างจะไปโดนทางที่นั่นผู้เดียวค่ะ เว้ยแล้วรอกว่ามูก็ได้
เราไม่ได้โดนขาเราอยู่ผู้เดียวซื่อๆ
แล้วเป็นอย่างจะไปอยู่ผู้เดียว
เราย่านโควิด
โอ้ยหากว่ามึง
ตอกตอกตอก
เสียงอย่าง
เอา
เป็นหยังล่ะบัดเนี่ย
เอา
ก็ยังว่าขี่ข้างๆขึ้นฝนเลยตก
ฝนตกจริงๆเหรอ
ฝนตกอีหลีแม่เฮามากับฝนมาเนี่ย
หากว่ามึงมาสูงไม่เย็น
ปกตินี่ฝนตกแล้วขี่ข้างๆจะออกอันนี้ขี่ข้างๆออกก่อนฝนจังตก
เอาละ หากว่าปากมึง ป้า พี่น้องมาหลายแต่คำมือนี้
หลายครั้งหลายแน่คุณแม่
งับเอากันเด้องับเอากันเด้อโตบ่พ่อค่ะ
แม่คะ
ไม่หยัง
คันอยู่นี่เอากันบ่ได้ค่ะต้องหลัง
เด็ก
เลิกลานเลิกจังสิเอากันได้
เอาอีหามึงบอกว่าเมนแนวเอากันจังสัน
เอาบ่แม่นเอากันจังซั่นติ
เบ้าตอกหลอกเก่งเลย
เอากันเขาเอาจังไหนแต่ละ
โอ้ยมึงสิถามสอนหาสเต็กนั่นจะดี เอากันจะไหนเดี๋ยวให้ไปปรึกษาบอด
ปรึกษาผู้ใดก็แม่
ปรึกษาบอดเฮา
เอาบอลเข้า
บอดอีที
โอ้นั่งอยู่หันแม่นบ่คะ
นางยุใส
นั่งอยู่ขึ้นอยู่หันน่ะ
เป็นตานายให้เมื่อนี้ดีอกดีใจหลาย
ดีใจเรื่องหยังแม่
บอกคิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดอย่างนี้
เฮ็ดจังได
อ๋อ เขินกะเขิน
เอาเขินจังแม่ว่าทุกฉันฟัง
บ่อยากบอกบอกหอยเน่ามันนี่หัว
ว่า
เสียอาทิตย์เสียอาทิตย์
ยังเสียอาทิตย์ผู้ใด
เสีย ว่าหูแกเสียอาทิตย์เจ้าของนี่ล่ะ เจ้าของโคขอนแก่นนี่
เสียอาทิตย์เพิ่นเป็นหยังแม่
เพิ่นเปิดตัว
ฮะ เปิดโต
เปิดตัวเมียน้อย
เนี่ย
เนี่ย
ฉันบ่รู้นะเราคือฉันฟังในเมียหน่อยแล้วเป็นไผ
ว่าอีห่ากว่ามึงตาว่ามีคนหน่อยเนาะ เมื่อกับเบิ้งไปเนี่ยไปอย่างผู้ใดงามกว่าหมู่กับผู้นั้นล่ะ
ตา ล่า ออล่าก็มูแม่งเจ้า
มึงก็ตาถึงแท้
ตาถึงบ่
นี่แหละแม่น้อยพี่อาทิตย์
โอ้
แล้วนางภูมิใจอยู่ใส่บุ
แม่นบ่
บ่แม่นจะไหนเนาะบ่แม่นกูสิกล้าเว้าจี แต่นายให้เออเมียเล่าอยู่ใส่เนาะ
ระวังเด้อระวังเด้อ
ไม่ยัง
เป่านิ่งเด้อ
กว่ามึงข้าผ่านไปสำหรับหลายๆศิลปินของทีมงานเกรียงไกรอีสานศิลป์
แม่แล้วค่ะคุณแม่ค่ะแต่ว่าเขามามือนี้เขามาฝากผลงานวงในเขาเด้อที่เนี่ย
ค่ะ ไปจะได้ค่ะ
แม่น้องลินกับมาตีมือนี้
เป็นโตแท้ว่าค่ะ นี่บอก
เขาว่าหนูเป็นน้องลิน
อันนี้ว่าแม่น้องลิน
ฮะ
อีนี่อีหลุยตอน หันหลังก็น่ะ
เอาหันหลังที่เป็นยังไงพ่อนักดนตรีก็ต้องกันนู้นนั้นหันหลังไม่ต้อง
โอ้ยคนจะไหนจะมีนมอยู่ข้างหลังนะ
โอ้ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
เป็นหยัง
มือกีตาร์คือคนแข็งว่ะ
กว่าสิว่าเพื่อนอ่านกินจะของที่ใด เฮ้ย เอาอย่างคือสิค่อยแข็ง จีฮะไอ้อีหลีบอกพี่ หน่อยหนึ่ง
อาจจะว่าแข็งหน่อยนึง
เอ้ยกูอยากเปลี่ยนมึงดิ
อยากเป็นหนู
เออ
มันจะได้ผัวมือกีตาร์มันบอก
โอ้ย เราแชร์กัน
โอเค
เราแชร์กันได้ทุกคน แต่อ่อนซ่อนให้
ค่ะ
โอ้ ยับหนีเนี่ยกูเหนียว กว่ามึง
ก็คือว่ามานั่งกันกันเนี่ยขึ้นห้างนั่งที่สีจังไรหนูหนี
มานั่งกันกับโคตรโลดคนละขั้นเด้อ ผู้ใดสิไปนั่งน้ำมืออยู่หัน
ตกหลุมว่าสั่นตุ๊บ
อีหยังก่อ อีหยังก่อมันมาอีหยังก่อ
เล่านังนาตกหลุมว่าสั่นตุ๊บข้างหลังโยกเบิร์ด
มันหนักอันนี้น้องสมโอโลเดียวนี่
จ้า
มองใดมึงโลเดียว
มาตั้งเบิ่งแล้วหน้าเซเว่นน่ะโลเดียวอีหลี
อีหยังจะบาจะสั่น
อีกโลเดียวสิฮอด200โล
ผู้ใดจอยผู้ใดแหงมาเด้อมาเอาไขมัน
แม่
เป็นหยัง
จะตีของหนูออกหลาย
เป็นหยัง
งานขาหนูจีแหง
ใส่เบิ้ง แต่นายให้กูเคยเห็นแต่หีคนอันนี้หีสร้าง โอ้ อ่ะผ่านไปสำหรับศิลปินหลายๆคนค่ะมีโอกาสไปเจอกันหน้าเวทีแล้วพี่น้องเด้อกับเกรียงไกรอีสานศิลป์
แม่เราค่ะ
แต่ว่ามืออื่นกับมีไรสดอยู่บ้านพักได้บัดนี้
โอ้แม่บอกค่ะ
เชิญชวนพี่น้องเฮาเด้อเข้าไปซื้อบัตรออนไลน์เป็นกำลังใจกับทีมงาน
อันไปเบิ้งอยู่หนังงานบ่ได้สามารถซื้อบัตรเบิ่งออนไลน์ได้ที่บ้านเลยแม่นบ่
แต่ว่า ท่านสามารถไปหนาห้างได้กับไปโหลดบัตรราคา33 บาทเมื่อกูบ่เคยเห็นผู้ใดขายถูกที่ บัตรหนางาน33มืออื่นมีหอดโป่งล่างให้เบิ่งได้พี่น้อง
โป่งล่างคณะอีหยังแม่
คณะอีหยังกูจำบ่ได้
คณะศิลป์อีสานมหาวิทยาลัยสารคาม
แชมป์โป่งล่างหมาดๆใหม่ๆพ่อกันมืออื่นไล่สดเด้อไปให้กำลังใจน้องๆและก็ไปให้กำลังใจหนูน้ำ
แม่
ไม่หยัง
เล่นอยู่ใส่หาเพิ่นฟังบ่ชัดบอกเพิ่นใหม่แน่
โอ้มืออื่นนะจี
จ้า
มืออื่นเล่นอยู่บ้านพัก วงหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อมีไล่สดพร้อม
ค่ะ
มีกลุ่มปิดซอยเป็นกำลังแรงใจให้เกรียงไกรอีสานศิลป์แน่เด้อค่ะ
ค่ะ
เอาบัดนี้เข้ามามอบความสุขให้พี่ให้น้องเขากันต่อ
มวนอีกจากสองกล่อนผลงานเพลงแล้วจะพาพี่น้องเตยมันบ่
ผู้ใดสิเตย
เจ้า
เอาอาจารย์คะที่ละ ลงศูนย์กุหลาบแดงให้แน่ ผู้ชาย
ผู้ชายกับผู้ชาย อันนี้คอยเรียนซื่อๆที่จริงคอยเป็นผู้ชาย
กุหลาบแดงแล้วก็ต่อฟ้าไกลดินนะคะคุณพี่ผู้ใต้ทั้งเบิด
กุหลาบแดง กำลังอา กำลังบาน
พี่ใหญ่ โซ
รับตาฟังเป็นผู้ชาย
กุหลาบกระเทย
เรามอบให้แม่ชมโย ดำรงความรักไว้อย่าไล่ล่าบัญหาเชา สมน้ำหนาผู้ใดบ่มามือนี้บ่ได้ฟังฉันร้องเพลง พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้าตามเมื่อบัดยังไกล เบิดอะไร ให้นางหวนส่งคืน อย่ารอสา เอาผู้ใดว่าเต้นผู้นั้นเป็นนอน
ผู้ใดบ่ลุกขึ้นฟ้อนผู้นั้นเป็นเปรต
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่ เพื่อเป็นใจอุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาบาง เมื่อยามเศร้ามันพบพ่อลีลา บัดวันที่14กุมภาพันธ์นางก็ต้องได้ใช้กันดีดอกสารบาสยามคิดบ่ครั้งละว่าทางคุยกันในห้องว่าตัวตาทางที่ทางนั่งจำได้หรือว่าลืมแล้วนอนจากที่เธอที่พอวันนั้นจะใช้หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงประดับไว้ ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายนางกระต่ายไม่ต้องกอ ขอมาได้ลงที่มาจองเต็มฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันนี้อา ยังหล่นลง ถึง ที่มีขอคอยรอ แม้มันจะไม่ กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชัง เจ้าจงคืน มา หรือเขาบ้านเฮือนซ้ายมันเก่าถ้าเป็นเจ้าอย่าลืมเจ้าแต่น้องที่ขอส่งไปนะให้คิดพ่อส่งไปนั่งไปจะมาเพื่อให้ส่งคืนเด้อน้อง ให้ส่งคืน เด้อนะน้อง ผลงานก่อนป้าไก่ดิน จากพระเอกหน่อย พระเอกน้อย พระเอกหน่อย
น้อยอยู่ เหมือนดินกับฟ้า ดินฟ้า คิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า เธอมาคุกเข่าให้ดินผมเรา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เจ้าจวนทวิน ดอกไม้ดินคิดว่ายุพินมีใจ เหลือตัวไม่มองดู ไม้เจ้าฟ้ามาของได้ ดินเฝ้าเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกล เอามันสิ้นแนวดินมันต่ำแนวแนวต่ำไม้ลงถึงเพิ่นมาหาหมดปัญญาก็เอามาเลยอันตัวอ้ายเคยเป็นเบิดฐานะเป็นกำพร้าคุณค่าต่างกันมาวัน เห็นทางเงินทองสองเรามันห่างกันโยสตินายาติกาลาวานน้ำคนน้ำมันอยากไปกันได้ แล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควรดู พี่มองเจ้าเดินไป ไม่อาจเหนียวรั้งได้ เลยก้อนดินเฉยเฉยก็เลยก้มกินน้ำตา กาสนุกกามันเลยแต่ทุกอย่างสงสารเจ้าของน้องหมดจะนี้ตั้งแต่ที่ก็ตีหุ่นหายหินนั่งคอยเป็นคุณตักเอสละไปหาสมยามนุษย์ดินเสียงเสียงสี เดือนฟ้า ที่มองฟ้ามันอยากจะได้นกออกมาเคียงไกล ขอบคุณที่การกลับ เจ้าทุกคนมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้าลาไกลดินไม่นินทาฟ้าลือ เขาเอ่ยคนเคยเคียงเขาเอ่ยคนเคยไกลยังไกลใจอ้ายระวางถ้ามันไม่ลืมเคยถึงแล้วค่ะคุณค่าอยู่ห่างกันเมื่อถึงวันเจ้าเดินไกลเพียงก็ได้เพียงไม่เคยว่า แค่แล้วแล้วมา กะบุญ แล้ว
พี่โท พระเอกน้อยพระเอกน้อย สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ เอาบัดนี้ ซุ่มผู้ให้ผ่านไป
สิปล่อยซุมผู้ดีออกแม่นบ่
สิปล่อยซุ่มผู้ดีออกมาสุดเพชรเหลี่ยมยำยำไม่หยังเก้ ไม่หยังค่ะ มันเป็นหยัง
ยังเลย
บอค่ะบอท่านลิน ฟังหันค่ะ
ว่าท่านเล่นขึ้นได้เด่นมองหัน
บอท่านคืนค่ะ อันนี้นางเอกอันนี้พระเอก ค่ะ
ตลกว่าท่าน